ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีก ในช่วงค่ำๆแลงๆ เบิ่งแหนงหน่อไม้ จะพอได้บ่ล่ะ เอ้ยกำลังมาหอดครับกำลังมาหอด เลาะทงไห้ทงหน้า อีกตามเคย มาหอด ก่อนหน่อไม้แล้วครับ หาเบิ่งแหนง ข้าวพอได้แกง ย่ำมือแรง ครับ ก่อนหน่อไม้ แหนงหลายอยู่คนนะ นำหาทางเขานำหาทางออกเบิ่งเลย
บ่ หาทางเขาก่อน
หาทางเขา ทางออกได้บัดนี้
หาทางเขาก่อนทางออกจะบอกว่าถึงได้ทำไมก่อน
โอ้ นำมาสู่ปีได้บ่
ใช่ล่ะมันไปใส่ละคือเห็นหลายแหนง
อ้าว โอ้ยพี่เดมาเสียบ คู่ดังเขาซะ
จังสั่นได้บ่
ยามนี่ก็หากินแหนงมันครับ นอนบ่มี นอนบ่มีก็หากินแหนง กินแหนงหน่อไม้แกง แหนงมันก็แซ่บ โอ้พี่เด้แหนงหนึ่ง
หาแหนงหมด
หาแหนงติล่ะ
อันนี้ก็หา
โอ้ ได้หลายแหนงนี่ตัวนี่
บ่สั่นดอกกะล่ะ
ก็ได้บ่ล่ะ
โอ้คือกัน
อัน แหนงมันนี่ โอ้ลุ่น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 โอ้ย คือบ่ยืดทางกว่านี้แน่จักหน่อย โอ้ยมัน โอ้ยบนบ่ได้เขาต้องมาพี่เกาะ
บ่ได้ดอกแกมาเข้ามาได้มัน
โอ้
ออกบ่ได้เด้
นั่น
บ่ได้เด้
นั่น ค่อยๆค่อยๆมันขึ้นบ่ได้เด้น้ำ
ฮะว่าน้ำสิเอานอแหนงน่ะมันก็ยังเอาบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้
มาพี่เอาเองมา
โอ้ยบ่น้ำบ่กล้าเสี่ยงเจ้า เจ้าออกบ่ได้
บ่
บ่เคยเข้าก้อนน้ำใหม่เจ้ามาสิเอาได้
น้ำย่างพี่ออกเมื่อน้ำบ่ได้ติ
เออ
โอ้ ระวังเลย
ตัวหน่อยนี่เหรอ ตัวน้อยๆนี่
โอ้ หาทางขึ้นไปจนได้เนาะ อยู่นะ เก่งแต่ได้มือหนึ่งเฮา อยู่สูงมาได้ก็บืนเราจะได้ยืดยืด
ดูทางบ่
ยืดทาง พูน พูน สมก็บอกอยากแกงแม่มันล่ำเลยเลยเถอะ ว้าโถลุยปึ๊ดหลดเลย
เนี่ย
มันสวยเลยเจ้าคนนี้
บ่ บ่ได้เบิ่ง
ดีนะเป็นมวยจังหน่อยหนึ่ง มันดึงลบน้อยเดียวหนึ่ง
บ่แม่นอยู่ บ่แม่นมันไป ทางมันเอง
ว่าแล้วเนาะ
มันบอกว่าเพิ่นเป็นมวย
แต่ว่าเป็นมวยเสียบ เสียบคอแขวเลยแล้วมันนี่
อีหลีนี่บ่
อีหลีแล้วเนาะ ได้อยู่ตัวนี่แนงหน่อไม้ก็ได้
อย่ามาให้
นี่
คนเองงงเนี่ย
ยกมาหน้า แม่นอยู่ ดูว่าซั่น
ได้เท่านี้ติ
เท่านี้ตัว
ว่ามันได้หลายเติบว่ามันแต่พอแกงละติ
โอ้ย ไม่จะปอกมันนะปอกเงื่อนเลย
เอ้าส้มอาจารย์เจ้ามาสิเอาได้
โอ้เอาเลยนั่น โอ้ยเสียดายมันตัวนั้นน่ะ ปาดโถ นี่แบบบ่เบี้ยวแล่มันเลยตัวนี้
มันอ่อนได้เขาว่า
อ่อนเลยเนาะ เห็นเจ้าเขียวมันยังพอได้อยู่เด้
กินนี่บ่
กินแล้วเนาะถ้าแกงขึ้น นั่น นั่นโอ้ยไปหักไปนั่นมัน
ใช่
เสียดายหน่อย เอ้านี่เทน้ำ ยังเกาะฮะ
ซุ่มเฮ็ดเทศแล้วนะ
เออ ว่าจะ ไป เอาไปคาพยาธิบ่ ฮะ ยาดีเด้อนี่ พอแล้วครับสมุนไพร
เอามันมีตัวละพี่
สมุนไพรครับสมุนไพรยาดี แก้หลายอย่าง รักษาหลายแนว
พี่กายนี่อยู่นี่บักหลาย
ขี้กากขี้เกลื่อน
อยู่นี่บ่มี
พยาธิ แก้ได้เบิด ยังก็เท่า
บ่บอกมัน
โอ้ น้ำบ่ทั้งทีติหูนฟองออกครับ
โอ้น้ำสิไปหาน้ำมันอยู่นี่ยังวะ น้ำว่าน้ำสิลงไปหา ตัวนั้น
ไปที่ล่ะ
ไปยังไงหากบแหม อยากได้เรื่องอยากได้กบก็อยากได้อัน
ยังหน่อไม้
แหงลงใหม่ก็สิได้
น้องเจ้าจักอย่างมัน
บ่ฮู้
น้ำก็เดาหลายแนวแท้
เอาไป เกี่ยวให้ดีว่า
พี่ว่า
นี่มัน
เอาสิตา เอาอย่างหนึ่งก่อนเถอะเว้ย
ไม่อย่างยาม
เอาแหนงมาใหม่ก่อนอันดับแรกพี่ว่า
เจ็บปวดแขนดีๆว่าสิ
โมเมนต์มันได้มากล่ะ มันจะได้ตื้มกันนะ มันจะไปมั่วน้ำกบน้ำจะได้แหนงมาใหม่ซ้ำนี่
อีเทื่อจะโต ไม่แห้งตาด้วย
ใช่ล่ะ แหนงนี่ที่ล่ะ บ่มีบ่อยู่นี่
บ่เอาทำไมอันนี้มันแข็ง
ตื้มกันไหม
นี่คือก็บ่เห็ดนะ หาเอาอยู่
โอ้ยขาอ่อน
ขาอ่อนเลย
ขาอ่อนเลยวะ เรียนผิดจังหวะ
มันบ่มีบ่มีจิ้งหรีดน้ำเห็นตน เขาเขียนสิบ่มีบ่
นั่นแหละ มาใส่ยามมื้อแลง
นี่คิดอีโมตัวเดียว
มาลงสิ
กดกำลังตั้งท่า
ตั้งท่าไม่อะไรตัว ตั้งหรือเปล่า หาในมือครับ พ่อแกงตัว เอาจริง
เราไม่ลองดิ
สิลงไปน้ำบ่
ไม่ลงมาน้ำกัน
น้ำสำรวจแล้วบ่
เอ้าว่าตำรวจจะเล่นไปเล่นมา
เป็นใส่เกิบบูทนี่ลงห่างลงห่าง
เฮ้ย มาลองลองจะได้กินบ่ จะมาใส่ตรงนี้มาใหม่ก็ได้
มีบ่เถอะมีป้องนี่เถอะเป็นตะขึ้นง่ายอยู่นี่
ก็ตัดเอาใหม่นี้
นี่แหละครับบรรยากาศสายห่วง
มีกระปูบ่
บ่เห็นอีกแล้วต่อไป เพิ่นก็จะมาหลอกคลอง
ห้องน้ำ
หลอกคลองเป็นคลองน้ำ หาขุดกระปูหิน หาหอย บรรยากาศเดิมๆแบบนี้
เดี๋ยวนี้รอนี่มัน
บ่เห็นเลยครับบ่มีล่ะต่อไป พี่เอาให้บ่
มาแล้วแม่ แม่นคนมันมีแห้งของเขา
ได้ล่ะ
นั่นซับซับ
มา
มีแห้งซับ
ถือให้นะ เดี๋ยวซับนี่น่าจะบาด
เอาฝีมือ เอาเบิ่ง
น้ำอยู่บ่เท่า
<laughs> เปล่ามันคำเห็นอยู่บอกก่อนนั่นโอ้ยแหนงหน่อไม้แหม่ ไม่ โอ้ย
เดี๋ยวจะขั้นตั้งท่า
โอ้ยซื้อนั่นแดงจริงๆอยู่น่ะแม่อุ้
โอ้ย
ยบ่เห็นหน่อไม้
โอ้ปากโทษนี่บ่เอานี่เอานี่เอานี่บ่เท่า
โอ้ ย เออเอา
มันบังพอดีอยู่นี่ นึกว่าล่ำนึกว่าต้นมัน
<laughs> บ่แม่นมันบ่บังดอก แดงจริงๆอยู่
จะเถียงที่ล่ะเอานี่บ่
เออ
มันมีซับได้บ่
ซับได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อ
คันมีแห้งแขนมีแห้งมันบ่น้ำบ่ให้ซับดอก
เดี๋ยวให้เคลียร์ก่อน
บ่แขนน้ำมันมีแห้ง
น้ำที่กอผีเป็นยัง เปิดยังว่าพี่
โอ้ก็เล่ง เล่งมันถือก็หน่อไม้ที่ยังเป็นเล่งถึงน้ำที่เนาะ
พูดแล้วตอนโยกแขนขึ้นตีมันสิถือ
ว้าวมันคัน
ที่ตั้งท่านี่บ่ได้เลย
<laughs>
โอ้
ตั้งหน้าโดนก็ดอกเว้ย
เนาะ
เอ้ย
โอ้นั่นเห็นบ่นั่นเห็นบ่ เห็นบ่มันออก
โอ้ย
เดี๋ยวมันจะกอหูพี่เด้
จะก็ ซับทั้งเทิงก็ได้เท่าทับทั้งเทิงก็ได้นั่นทั้งเทิงน่ะเออเล่งใส่ทั้งเทิงผู้
อ๋อ
มันเป็นไม้ละนั่นมันอันที่บ่ได้ โอ้ยได้กินบ่นอมื้อนี้เนาะ สิบ่เอานอเดียวนี่สิบ่ค้ำกึกบ่นอ
เอาพี่ก็กานอนอยู่กับพี่ก็เมื่อเนาะ
เอาทั้งเทิงนั่นยังว่าซับทั้งเทิงเออ
เอาพี่ปาดเปิดบาดแผลมันก่อน เอาพี่คือเล่นบ่ถึง
<laughs> โอ้ย โอ้ มันเป็นไม้นะว่าทั้งเทิงมันน่ะมันแข็ง มันสิเอาได้บ่มันสิกินได้บ่ โอ้ <laughs> เป็นไม้ละเท่าอันทั้งอันใต้เจ้าซับนะ หักมาเลยบัดนี้เจ้ายื้อได้หึงบ่ ยื้อถึงบ่
เขาพี่บ่ปากนี่พี่เอาจริงเด้
<laughs>
มันมาก่อกูเด้ เจอตัวแล้ว
โอ้ยบ่ได้ดอกเท่า บ่ได้ดอกน้ำว่ะ
ยังบ่ได้
น้ำใหม่นี่ละ
น้องไม่นี่
เออมันสิหนอน้ำ แทงตาได้นั่นน่ะ โอ้ยไปยื้อสูงปานนั้นก็ยื้อมองเจ้าหักกันตี
มันมาสิยังได้
เอายื้อบ่ได้ก็มามามา
เดี๋ยว สิได้ลงทุนปานนี้ล่ะ มันมาสิยอม
<laughs>
เป็นนี้ฮักบ่ดิ
เออ ไอ้เกียงมันเนาะแนวนี้เนาะ
มันทายพี่อยู่บน
ใช่แล้วเนาะ อุ้ยเอาจังไหนเนาะเหยียบลงเลย จะยิงเกี่ยวอะไร เออนั่นน่ะเอาต้นนี้ก็มาเลยเถ่า
โอ้ยกำลังขึ้นเดี๋ยวนี้
เออ
ที่ขึ้นแต่เหิงเหิงเลยนี่ โอ
จะเจ้ามึงได้กอบ่นี่เอา
้
เออเจ้าว่าสิกอได้เอาตามันตีกอ เออ เออเออเออคือ เออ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 ว้า
ไผนี่นำว่า
อะไรอยู่ตัวนี้แม่ นั่นแล้วว่าไม่ได้สิปีนกับไปอยู่เอาได้บางหัน
ยังมากัดเด็กกัดบ่เข้าเลย ยุ่ง นี่ซอย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็ มันยังเหลือหูเหลือตาให้เฮาอยู่นะ
ไป
อ่ะเสียมน้ำทีมเสียมน้ำพร้อมบ่มาน้ำเอาเอง
เบิดแล้วบ่เฒ่า นี่เสียมนี่ลักษณะเสียม ครับเดินทางต่อ เลาะห้อง เบิ่งแหนงหน่อไม้ สิได้พ่อแกงนะครับห่วยน้ำ
ฮะ
ฮะ
ไว้กับพี่มันก็จะอยู่ตรงไหน
โอ้ยอยู่ไสก็มีเบิดนั่นล่ะ
บ่ดอกบ่มีมันมาหาขอน้ำ
โอ้ย น้ำเป็นยังพี่เว้าน้ำคือบ่เสือพี่น้ำหามึงที่บ่เสือพี่
หาแล้ว
โอ้เคลียร์2 บาทน่ะนะ
เฮ้ยน้ำเกี่ยวมาหลายหม่องนะ ถ้ามันมีมันก็เจาะเจาะโลดเลยโอ้นี่เด้
นั่น เฮ้ยเว้าละเถียง
แต่มันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ห่วย
เสียอีกกันเด้อ
บ่พี่บ่
โอ้นั่นน่ะเอ้ามีตัว
ก็มีเลยเนาะ ก็มีไปทั่วห้องเลยเนาะมันสิไปจอมหยังอยู่แต่หั่น นี่คือบ่ใส่คู่ ยังวางลงหม่องเก่าอยู่
เอ้ามีเสย
โอ้ยก็มีแหล้วเนาะ สายห้องเบิดห้องมันสิไป มันสิไปตอมหยังอยู่แต่หั่น
แล้วน่ะไปหาอยู่มันบ่มีดิ เนี่ยมันก็มีเท่านั้นล่ะ
โอ้ยมันก็มีไปเบิดนั่นล่ะมันเป็นยึดจมยอมเป็นจุดๆไปแล้วเนาะ ใส่เลยเลยนี่ น้ำก็บ่ใส่ได้ที่แรกน้ำยังให้พี่จับน้ำอยู่เนาะ
แต่นั่นว่ามันมีดินน้ำสิถือมาใหม่
บ่เฮาก็ไปล้างอยู่ตัว ซื้อน้ำที่แกงเลยบ่ นั่น
นั่นน่ะมันอยู่เลิกตัวล่ะ
มันอยู่เลิกติถ้ามันแบบนี้
โอ้
หอยครับหอย
น่ะเอามันอยู่เลิกเสย
หาหอยครับ
นั่นน่ะ
ข้าสิได้หอยมันก็บ่แม่นเรื่องยากครับ ซับดินซื่อๆพ่อหอย
คือนะ นั่นน่ะ
นั่น บ่แม่นผมเว้าเล่นเด้ครับเว้าอีหลีเด่นนั่น
เอา นั่นน่ะ
นั่น นั่น
น่ะ
ขุดไปจังได๋ก็พอเด้ครับหอยหุ่นหอย หอย หอยกาบครับหอยกาบ
หอย หอยหอย หอย เอา เอา
นั่น
เสย
มันได้อึดบ่หอยสายห้องแม่นเบิดแล้วเนาะหอย
นั่นนี่มีหอย
เออมีวัตถุมงเนาะหอยอัน สายห้องนี่มันบ่ไหลไปโฮมอยู่แต่หันดอก
ติ
เออ
โอ้โหแล้วน้ำสระตัวนั้นมันบ่มีเนาะ
ที่ว่าบอกแห้งนึง
เจ้าว่าเพื่อแห้ง เจ้าหาย
ยานำบ่ได้ยิน
เออนั่นน่ะ
โอ้ อึดบ่ ไปไปไปมันสิบ่ได้แหนงหน่อไม้พี่บ่ได้จุดประสงค์หาหอยได้มื้อนี้
เอาจักแล้วมันเคาะเห็นเนาะ ฮะมันอยู่เลิก
บ่น่าบอกเลยตัวนี้ บอกว่าบ่มีบ่มีแล้วก็แล้วตัวนี้ โอ้
บักหลามาหาบักหลาพ่อมาเคลียร์
เออ ไปไปทาบักลาวเคลียร์
ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
แต่มาเคลียร์กับบักหลาเนาะ
เออ
แม่หาหอยไว้ให้บักหลา หมดแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มีเบิดละ
ไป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  ไปหาเคลียร์
นั่นเห็นบ่เฮ็ดให้พี่นักบ่บัดนี้ มันหานักเลยนักหอยเด้อบัดนี้
นักหอย
เอาน้ำ
มีบ่ล่ะเฒ่า
มันเฮ็ดแต่แค่เฮ็ดนังไหนจังนี่
นั่งกับเขาเออ นกเนี่ยผู้ใหญ่เลยนะนกใหญ่นะไปเลย นกใหญ่นึง
นกยังล่ะ ไปทางนั้นบ่
แดงท้องแดงคนน่ะเฒ่า
บ่
เกี่ยวได้วะ เจ้าขึ้นได้บ่
ขึ้นได้ขึ้นได้ ไหน
เครื่องแหนงน้ำขึ้นบ่ได้บ่
บ่พี่ขึ้นเอง
บ่
พี่สูง
พี่สูงบ่
เออใช่ โอ้ยมามามา
เจ้าบ่ได้ใส่ตัวพูดใจ
เออ พี่บ่ฮัดแต่บูดดอกรุ่นพี่นี่ เออ มาใส่ นี่ตีเฮ็ดมันมึง
ได้เบิด
โอ้ โอ้ ใกล้แน่ถ้ามันคูบหน้าคูบหลัง โอ้
ใส่เจ้าทายทางไหน
ทายทั้งสี่ละ
ไป
น้ำเด้งให้ซื้อผีด้วย
เออไป
น้ำอยาเร่งมาแต่หูผีเด้ นี่เด้แหนงหนึงบ่เอาบ่
บ่เอาบ่เอามาหน่อยเร็วๆเฝ้า
นี่แหนง
เฝ้าเอาสองแหนงนั่น
นี่แหนงหนึง
มันแหงคำน้ำแหงเฝ้าใส่เวลา
พี่กำลังตั้งหลักอยู่
ตั้งหลักยังสิตั้งหลักโดนแท้ ว้ายพุ่นน่ะแหนงพุ่นมันเสียวสิเอาได้บ่นอนน่ะแม่ พุ่นน่ะนอบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเร็วๆเอาตัวนี้ก่อน เอาสามแหนงนี่ พอเลย เออก็บ่ต้องขึ้นเลยจ้องเข้าไปเลยน่ะทางในน่ะเฒ่า
พี่ก็บอกว่าพี่สิขึ้น
บ่ เออหักนั่นละนั่นละส่งนั่นละพอดีเออ
เออ
เออทิมมา
มันบ่ได้ทำ
ได้โอ้ยบ่ต้องมันหมดแล้วนั่นน่ะ
แม่นบ่
เออนั่นน่ะจ้องเข้าไปนั่นนั่น นี่นี่นี่นั่นเห็นบ่แหนง
นี่
เออลอดเข้าไปใต้ไม้มือนั่นเออฮะ
ผู้กำกับ
ไม่อย่าไปขืนมันยื้อว่าถึงบ่นี่ กำกับแล้วเนาะ
น้ำจะหามพี่นะ ปล่อยพี่ดิ
โอ้เอาขึ้นขึ้นขึ้นเท่าขึ้น
มันอยู่สูงกันได้เลย น้ำหูบ่อันนี้ไผ
<laughs> กันบ่ได้บ่ถอยบ่ติโอ้ยเจะอย่าเอามาน่ะน้ำ
มันได้หักเลยเอาไปลง
เออมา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 ลงมาบ่นี่บ่บ่ลงมา ลงมาไปเอาตัวพุ่นพุ่นเจ้าสิเอาได้บ่ตัวพุ่นนั่นน่ะโอ้แบบยาวเลยแบบงาม น้ำใหม่ยังบุญน่ะ น้ำใหม่น้ำเลยเนาะ
เออ
อันนั้นเถอะ เจ้าจะเอาได้หรือบ่ ขึ้นค้อนใหม่เลยเถ่าขึ้นใหม่ไตไปเลย โอ้ยมาเอาไว้ในน้ำหลายน้ำมองงาม นั่นนั่นนั่นขึ้นไปไต่ไต่หักเอาเลยเมียเถ่า
เดี๋ยวพี่เบิ่งใหม่ก่อน
เออไป
ให้ไปที่ไต
ให้น้ำไตบ่
บ่บ่ ที่ไตเอง
น้ำว่าใหม่นะมันสิขึ้นได้เด้ไต่แบบสบายสบายเลยได้น้ำว่าโยกโยกเบิ้ง โอ้ยบ่ติงเลยโอ้ยน้ำขึ้นก็ได้พี่
พี่กินนี่ละ พี่กินปะ
พี่ห่างแล้วบ่ติ
ทายดีๆเด้อ อวยใส่น้ำน้ำเนี่ย
บ่
อวยใส่ผู้ไทยน้ำเนี่ย
เอาบ่เอาไปเจ้า น้ำสิหาน้ำใหม่ ไทยเจ้าถือกี่บ่เด่น เออบ่ติงเลยน้ำใหม่เนาะ
บ่บ่
เอ้ยย่างไปสบายแล้วว่างันน้ำอันเครือหันเกาะ เออ รอดออกไป
เครือยัง
เครือหันบ่ เอิ้นหันบ่ฮู้หยัง เอ้าไปถอดมันเห็นหยัง บ่ต้องถอด
มันมือนี่แล้ว ถอดไปนี่แล้ว
จับดีๆเด้ ผลจับไม้ใหญ่ๆน่ะ เออ เออพอดีเลยล่ะนั่นน่ะ เฮ้ยสวยแบบสวยงามมาโยนมาเลย โยนใส่หน้าผากน้ำได้ล่ะ มาพอแล้วนั่น บ่แล้วเนาะมันมาสิได้มา อู้พี่อย่าติงซาหลายมันคำ ใส่เวลาแน่ เออได้อยู่ อ้าวโยนไปคนละทาง หน่อไม้ใหญ่ ใหญ่ ฮะ หมดแล้วหมดแล้วมา จับตาจ้องบ่เอา คนจะลงต้นไม้
ลงแล้ว ลงแล้วเอ้า
ไหลลงเลย
ที่ลงแนวเดี๋ยว
หอมบ่ฮู้น้ำเจ้าเด้อบัดนี้เด้อ เจ้าขึ้นแนวใดก็ว่าแน่
กระดึบกระดึบ โอ้ย
เจ้าลงแนวใดบัดนี้เจ้าสิลงไสบัดนี้
โอ้โหกัน ที่ขึ้นมาแนวใดบัด
บ่ฮู้น้ำเจ้าแล้ว
ที่เหยียบอยู่ตัวบ่แม่น
เออ แม่นอยู่บ่เฒ่า
แม่น
อ่ะมาบัดนี้ มาได้มาได้ ไม่แทงตาเด้
มันสิเฮ็ดหยังล่ะ
ไง
ในบ้านเฮา
เดี๋ยว หาเลาะอีกคนนึง
เอาแล้วบ่เนี่ย
ถือไว้เอาแล้ว ไปเลาะบ่หันก็ได้ นั่นเดี๋ยวเท่านี้นึงน่ะเดี๋ยวสูงแต่ว่าเจ้าสิเอาได้บ่ เอาอยู่ทางนี้เป็นนอนแหนงไงเนาะ
แหนงหน่อไม้ครับแหนงหน่อไม้ พอได้แกงแลง เดี๋ยว ไปเบิ่งก่อน เบิ่งแหนงหน่อไม้ครับ นี่สิกินแกงแหนงหน่อไม้แล้วมื้อนี้ ไปล่ะ
นี่เด้แหนงหน่อไม้นะมันหนักสูงมันสูงแฮงล่ะบ่ได้มันดอก
ใส่
พี่จะมวนเข้าไปยังคุณ นี่นะ หน่อไม้บักใหญ่ดูมันหนักก็สูงแล้ว
เฮ้ยสูงปานนี้เลยนี่
เห็นบ่แดงๆน่ะ
โอ้
นั่นล่ะสูงเออ
ผู้ปลายมัน โอ้ยน้องคือสั่งให้บอกแท้ น้องคือสั่งให้มาบอกพี่เด้อ ที่เราเนี่ยหาพี่ว่าแต่มันอยู่ปลายอยู่นะหมู่นี่ ปลายมันอยู่ผู้ มันเป็นล่ำเลยตัวนั้นน่ะ โอ้ยยังแต่สิบอกพี่ก้นเหงามันไปตัวนี้
โอ้ยนั่นน่ะ ตัวหนึ่งนั่นพอดีเลยน่ะแต่ว่ามันเอาบ่ได้พุ่น ทางในน่ะแม่ เอาบ่ได้เลยมาซิด พุ่นทางในทางในเลยล่ะ มาซิดแล้วล่ะถ้าบ่ต้องแนม
เขาบ่ได้บัดนี้
บ่ ไม่ต้องแนมดอกมาซิดแล้ว มาเลิกวันน่ะ
พอแล้วปะ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนนั่นก่อน นั่นที่เขาจะไปหาตัว
ว่าพี่บ่ไปนำเด้ ว่า เพิ่งแหนงหน่อไม้ครับ ก็บ่ผิดหวังอีกมื้อนี้ ก็ได้ พอได้แกง หาหอยก็ได้ถ้าสิหา แต่มื้อนี้บ่หาหอย มื้อนี้หาแหนงหน่อไม้มื้อนี้ มีบ่ ฮะ บ่ หลายอยู่แล้วขุดก็ได้นั่นก็ปูหินนั่น บรรยากาศยามมื้อแลง แดดอ่อนๆมาหาแหนงหน่อไม้ ไปแกง พอได้ครับ ได้ฮอดกับปูหินครับ บ่ธรรมดา นะพี่ถือให้
นี่แหนงหนึ่งไปบ่หัน
บ่
ว่าสองแหนงบ่หันแหนงหนึ่ง
พอได้ตื่มอยู่ต้น เมื่อละครับ แดดลมลมตก เมื่อละ พอกันไหม คลิปต่อไปในโอกาสหน้าครับผม